สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณครูวิชิตาด่านปรีดา ในหลายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เราพบกันครั้งนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้จักสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ไปแล้วห้ากลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง สัตว์จำพวกฟองน้ำ สอง สัตว์ที่มีลำตัวกลวง หรือลำตัวเป็นโพรง สาม หนอนหรือพยาธิตัวกลม สี่ หนอนหรือพยาธิตัวแบน ห้า สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องแต่ไม่มีขา และวันนี้เราจะได้มารู้จักสัตว์ เพิ่มเติมนะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อๆ มีขาต่อกันเป็นข้อๆ สัตว์จำพวกแมลง มีลำตัวแบ่งเป็นสามส่วนได้แก่ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว มีระบบหมุนเวียนเลือด และระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์ ส่วนใหญ่เจริญเติบโตโดยการลอกคราบ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ออกลูกเป็นไข่ ขาได้แก่แมลง เช่น ยุง มด ผีเสื้อ แมลงวัน มีแปดขา ได้แก่ แมงมุม แมงป่อง เห็บ มีสิบขา ได้แก่ปู กุ้ง มีมากกว่าสิบขา ได้แก่ กิ้งกือ ตะขาบ ขรุขระ ตามผิวลำตัวหยาบ ขรุขระ มีสารพวกหินปูนเป็นองค์ประกอบ ไม่มีส่วนหัว ลำตัวแยกเป็นแฉก ใต้ลำตัวมีเท้าเป็นหลอดเล็กๆจำนวนมาก หรือเท้าท่อ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ออกลูกเป็นไข่ ส่วนใหญ่เพศผู้และเพศเมียจะแยกคนละตัว เช่น ดาวทะเล ปลิงทะเล เม่นทะเล หมึกทะเล หอยจะมีลำตัวนิ่ม ส่วนใหญ่มีเปลือกแข็งซึ่งเป็นสารจำพวกหินปูนหุ้มภายนอก เคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อที่ยื่นออกจากเปลือก อาศัยอยู่ทั้งบนบก ในน้ำจืดและน้ำเค็ม สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ออกลูกเป็นไข่ เช่นหอยแครง หอยทาก หอยแมงภู่ หอยโข่ง หอยขม หอยสัง โครงแข็งอยู่ภายในลำตัว เคลื่อนที่โดยใช้หนวดในการพ่นน้ำออกจากลำตัว หายใจด้วยปอดและผิวหนัง สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ออกลูกเป็นไข่ เช่น หมึกกระดอง หมึกกล้วย หมึกยักษ์ เรามาสรุปลักษณะของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งแปดกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มฟองน้ำ เกาะอยู่กับที่ ไม่มีระยาง มีรูพรุนเล็กๆกระจายอยู่ทั่วตัว กลุ่มที่สอง กับพรุน ปะการัง กะละปังหา ดอกไม้ทะเล มีรูปร่างเป็นทรงกระบอก บางพวกมีรูปร่างคล้ายร่ม เป็นสิ่งมีชีวิตเนื้อนิ่มและใส กลุ่มที่สาม กลุ่มสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ไม่มีขา เป็นสิ่งมีชีวิตลำตัวกลมยาว ร่างกายมีลักษณะเป็นปล้อง แต่ละปล้องมีเดือยใช้เคลื่อนที่ กลุ่มที่สี่ กลุ่มพยาธิ และหนอนตัวกลม ลำตัวยาวอ่อนนิ่ม ตัวกลม ไม่มีระยาง ซึ่งเป็นส่วนที่ยื่นออกจากอวัยวะ มีทวาร กลุ่มที่ห้า กลุ่มพยาธิและหนอนตัวแบน ลำตัวยาวอ่อนนิ่ม ตัวแบน ไม่มีระยาง ซึ่งเป็นส่วนที่ยื่นออกจากอวัยวะ ไม่มีทวาร กลุ่มที่หก กลุ่มหอยและหมึก เป็นสิ่งมีชีวิตที่ลำตัวนิ่ม ไม่เป็นปล้อง อาจมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว ส่วนหมึกมีเปลือกแข็งอยู่ในลำตัว กลุ่มที่เจ็ด สัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนาม พบในทะเลเท่านั้น ผิวลำตัวขรุขระ สีสันสวยงาม บางชนิดมีหนามยื่นออกมา กลุ่มที่แปด กลุ่มสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง และมีขาเป็นข้อ ขาแบ่งเป็นข้อๆ ลำตัวและขาปกคลุมด้วยเปลือกหนา มีลำตัวเป็นปล้องยื่นติดกัน